มื่อนี้เปิดไว้สองตัวครับผม แม่คำคูณครับผม ร้อยสามสิบสี่ครับผม ท้องกับเบิ้มพระล้านครับผม น้องดอกอ้อครับผม
เป็นควายแม่สาว ท้องแรกเนาะ
ครับท้องแรกท้องกับเก้าเจริญครับผม
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า สาม ปี บริการพี่น้องแบบ วี ไอ พี เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆไปเบิ่งกันเลยครับ ครับเขาอยู่กับผู้ใดน้อมื้อนี้เนาะ
สวัสดีครับอยู่กับโน่ครับผม บ้านหนองทุ่ม ตำบลวังหิราชอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับผม
ครับมีจักตัวครับพี่น้องมื้อนี้
เมื่อนี้เปิดไว้สองตัวครับผม
มีแต่แม่ท้องเนาะ
ครับแม่ท้องครับผม
สวยๆแล้วพี่น้องมาเบิ่งแม่แรกแม่แรกแล้วซื้อว่าแม่หยังครับ
แม่คำคูณครับผม
แม่คำคูณนี่ความสูงเราเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบสี่ครับผม
ตัวนี้ยางหนาเลยพี่น้อง ลำตัวดี หางล่ามดี พอมีตำหนิเนาะ
ประกันตำหนิครับผม
เป็นกล้วยหูกล้วยนิ่งพี่น้อง
หู้ครับผมกินหญ้ากระเก้งครับผม
คอตันจือลือ อ่องคอแล้วก็ชัดเจน ตอนนี้เราท่องกับตัวใดครับ
ท้องกับเบิ้มพระล้านครับผม
ของเบิ่มพันล้าน ตรวจท่องไปเหรอ
ตัวท้องแล้วครับประกันท้องครับผม
ผ่านแล้วเนาะ รับประกันเนาะ
ครับผม
ได้จากเดือนแล้ว
ได้ใบกับสี่เดือน ครับผมสี่เขาหาแล้วครับผม
นี่ใบเอกสาร ตัวนี้รับประกันทองเบิ่มพันล้าน ว่าธรรมดาพี่น้องได้ส่ง ลูกออกมาเบิ่มพันล้าน ย่างนาบวกนา แล้วซื้อว่าแม่อย่างก่อนล่ะ
แม่คำคูณครับผม
แม่คำคุ้น สูงร้อยสามสิบสี่
ครับผม
ราคาเท่าไหร่พี่น้อง
เปิดไว้เก้าสิบห้าครับผม
เก้าหมื่นห้าพันเนาะ
ครับผม
ครับเป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้อง
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้คือเก่าแล้วว่ะ
ครับ
ครับ เป็นกล้วยใหญ่กล้วยหนา
ครับผม
ครับไปเบิ่งตัวที่สองเลยครับ ครับมาพ่อกับตัวที่สองบัด
ครับผม
ตัวที่สองแล้วซื้อว่าน้องอย่างพี่โน่
น้องดอกอ้อครับผม
น้องดอกอ้อ หางแล้วดอกที่คือดังเขาอ่ะ
บอครับผม
บ่ดอกเนาะ
<laughs> ครับบอดอกครับผม
ความสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบสี่ครับผม
ครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้เก้าสิบห้าครับผม
เก้าหมื่นห้าพัน
ครับผมต่อรองได้ครับผม
ท่อกันมันบ่
ครับผม
ราคาท่อกันกับแม่ข้ามคุ้นเนาะ
แม่นครับผม
ครับมาเบิ่งรายละเอียดได้พี่น้องลำตัวดีควายตัวนี้เป็นเป็นควายแม่สาว ท้องแรกเนาะ
ครับท้องแรกครับลูกแรกในท้องครับผม
พ้นหางใหญ่หางลาม แข้งขาก็ดีเบิด ตอนนี้เราท้องกับตัวใดพี่น้อง
ท้องกับเก้าเจริญครับผม
ตัวนี้ได้สายพัฒนาอีกเก้าเจริญ
ได้ประมาณห้าเดือนแล้วครับผม
ตัวแรกนั่นเบิ่มพันล้านเด้อพี่น้อง ตัวนี้เก้าเจริญตัวนี้ก็รับประกันท้องติ
รับประกันท้องครับผมตัวท้องเรียบร้อยครับผม
ครับตรวจท้องเรียบร้อย
ครับ
สิบมกรา คลอดกับ ตุลาหกหกห้านี่ ได้หลายเดือนเติบแล้ว ควายท้องแรก แล้วอันย่านตรวจท้องอีก เป็นแต่เลี้ยงอยู่พี่น้อง บ่มีตำหนิเนาะพี่น้องเนาะ
ครับประกันตำหนิครับผม
นุ่มเริ่มไข่แน่แล้วพี่น้อง เริ่มเป็น นั่นแล้ว ตีเต้าครบ เปิดราคาไว้ทอกันมักตัวใดก็กิ้งกังมาหาพี่โน่ได้
ครับผม
ครับตัวนี้เป็นลูก ในท้องเป็นเก้าเจริญ คันยกคู่นี่ลดได้หลายบ่พี่โน่
ลดได้อยู่ครับผม
ยกคู่ไปเลี้ยงก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ครับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพี่น้อง
ศูนย์หกสี่
ครับ
ห้าศูนย์สาม
ครับ
ห้าหกศูนย์หนึ่ง
ครับ จริงกังมาหาพี่โนได้ สั่นก็ไว้สมิก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ